ดูดี
อ่ะป๊าป๊าจะกดนะจูเนียร์เตรียมตัวหนึ่งสองสาม
ป๊า
โอ้
ป๊า
ครับ
ป๊าป๊าจะไปเก็บขยะ
ไหนอ่ะ
นี่
มันไม่ใช่ขยะนะลูกนั่นเรียกของเล่น
เนี่ย อ่ะอ่ะ
อ่ะจูเนียร์ให้กดอีกก็อ่ะนิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้ง นิ้วโป้งอ่ะนิ้วโป้งนิ้วโป้ง
บี
อ่าพร้อมยังหนึ่งสองสาม โอ้เอาละครับวิศวกรเอาอะไรมาเทครับ นี่มันไม่ใช่ขยะนะนี่มันของเล่นโอ้โหคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ยิ้มสิคอปเตอร์ยิ้มสิเอา
อะไรอะไรกินเอ๊ะ
เอาจิ้มเร็ว
อืม
<laughs> พอยังลูก